เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง channel ครับผมสำหรับช่องครูโด่ง channel และครูโด่งcoin จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่โดยเฉพาะเลย ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างสูงที่เข้ามาทักรับชมแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาชี้ให้เห็นอีกหนึ่งจุดของเหรียญกษาปณ์นะครับซึ่งมีความพิเศษแล้วก็เป็นลักษณะพิเศษถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีลองดูนะครับเผื่อตรงกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วเราจะได้มารู้กันนะครับว่าปกติแล้วเหรียญแบบนี้เขาจะเล่นกันอยู่ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแล้วก็ ต้องการที่จะทราบราคา ครับผมยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับปีพุทธศักราช 2532 สำหรับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 นะครับแล้วก็มาสิ้นสุดปีพุทธศักราช 2560 สำหรับเหรียญ10 บาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือปี 2532 สำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2532 เนี่ย จำนวนการผลิตเยอะมากเลยนะครับ มากถึง 100 ล้านเหรียญพอผลิตมามากถึง 100 ล้านเหรียญนะครับทำให้ปี 2533 ซึ่งเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งเนี่ยแล้วก็ราคาหลักแสนเนี่ยถูกผลิตมาเพียงแค่ 100 เหรียญเท่านั้นเองจึงทำให้เหรียญปี 2533 เนี่ยราคาขึ้นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญปี 2532 ที่ผลิตมามากถึง 100 ล้านเหรียญก็ต้องยอมรับว่ามีเหรียญที่มี error coin นะครับแล้วก็ราคาออกมาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับเหรียญปี 2532 ถ้าพูดถึงเรื่องราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับปัจจุบันนะครับเหรียญปี 2532 เนี่ยถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ย ราคายังไม่เกิน5เหรียญนะครับแต่มีแนวโน้มว่าราคาจะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC แล้วหายห่วงครับราคาหลัก100 บาทขึ้น ทีนี้เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ครูโด่งจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูนะครับซึ่งถ้าเกิดมีแค่จุดนี้จุดเดียว จุดนี้จุดเดียวนะครับราคาหลักพันนะครับผมราคาหลักพันเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยดูด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังของเหรียญปี 2532 จะเห็นว่าตรงนี้ จะถูกปั๊มหรือว่าสแตมป์แม่พิมพ์ขึ้นรูปไปนะครับว่าเกิดการสแตมป์เข้ามาบริเวณนี้นะครับเยื้องศูนย์นะครับปี 2532 ด้านหลังจะเป็นอันนี้ครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าโดยเฉพาะด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญเห็นไหมเอ่ยนี่ ขอบที่เป็นเนื้อ นี่ครับเนื้อนิกเกิล เข้ามาอยู่ด้านในของเหรียญนะครับนี่คือสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นหรือว่าเราจะเรียกกันว่าเหรียญ Error Coin สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่แล้วก็มีเหรียญแบบนี้ลักษณะแบบนี้ มีราคาสูงนะครับบางก็ที่ก็ขาย 1,000 บาทเหรียญแรกๆที่ครูโด่งได้มาก็ 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดมีเยอะมากกว่านี้เช่นออกมาครึ่งแบบเห็นชัดๆเลยหลักพันนะครับ 2,000 ก็ถึงถ้าเกิดสวยๆนะครับ นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ลองดูนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ 2532 นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ดูนะครับด้านหลังด้านหน้าตรงกันนะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ ด้านหน้าด้านหลังตรงกันนะครับถ้ามีเหรียญลักษณะนี้แสดงว่ามีราคาค่อนข้างสูงนะครับ 1,000 บาทขายได้เลยเพิ่มขึ้นมาเป็น 100 เท่าจากเหรียญที่มีอยู่นะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับลองดูนะครับเหรียญแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญ Error Coin แล้วในกลุ่มนักสะสมนี่เขาต้องการกันมากๆด้วยสำหรับเหรียญนี้ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆพี่น้องมาดูเหรียญจริงนะครับถ้าเกิดเหรียญปกติลองดูนะครับเหรียญปกติก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าลองดูนะครับถ้าเกิดเจอเหรียญแบบขวามือแบบที่ครูโด่งบอกนี่หลักพันนะครับอย่างขี้หมูขี้หมาเลยแบบไม่ได้เลยก็700 800เนี่ยได้แน่นอนถ้าออกมาแบบนี้ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้องในช่องครูโด่ง channel ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็หวังว่าครูโด่งทั้งครูโด่งcoin ครูโด่งchanel ครูโด่งพารวยจะได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่สนใจใน การสะสมแบบนี้สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but.
You. I want nobody but you.